ก็สวัสดีครับผมกายแฮสเกมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Minecraft ของ สิ่งที่เข้ามาใหม่ ใน Minecraft จาก Minecon Earth ปี 2018 หรือปีนี้เพิ่งผ่านไปเมื่อ 2 วันก่อนนี่เองนะ 2-3 วันก่อนนี้นะฮะผมก็ ใน Minecon Earth อะได้มีการ พูดถึง สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ คือมันมีหลายอย่างมาก แต่เราจะมาว่ากันทีละอย่าง บอกเลยว่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งมากที่เขาอัปเดต แต่ว่ามันคืออะไรเราไปดูดีกว่า คืออย่างแรกอะ สิ่งที่เขาจะอัปเดตคือ Villager คือเขาจะเปลี่ยนลุค Villager ให้ดูใหม่หมดเลย ก็คือเห็นแบบนี้นี่น่าจะอยู่ในไบโอมอะไรวะนะถ้าดูดีๆนะเห็นไหมตัวปกมันกับตัวนี้เห็นนะ คือมันจะมีความเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกัน ก็คือว่า Villager จะเปลี่ยนลุคใหม่ ถ้าเราไปไบโอมไหน Villager ก็จะเปลี่ยนชุดตามไปด้วยอ่ะ อันนี้ไม่รู้จะจากไหนนะ อันนี้น่าจะ taiga มั้ง ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นทะเลสาบไอทะเลทรายเออทะเลทราย ไอข้างบนนี้น่าจะเป็น jungle เออใช่ โอเค ไอนี้มันจะเกี่ยวอะไรไหมก็ คือมันตอนแรกมันก็ดูดีนะเออมันเปลี่ยนลุคมันเปลี่ยนอะไร แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างคือ Pillager Pillager คืออะไร เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู biome Villager นะฮะ ดีเห็นไหม Villager ชุดต่างกันหมดเลย นี่เข้ามา crossbow เดี๋ยวเราเข้าอธิบายที่หลัง จะมีอีกมั้ง อันนี้ biome structure คล้ายๆเหมือนเป็นสุ่มมาใหม่อ่ะ อันนี้คือ Pillager ก็คือเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็น Villager ไอตัวไหนที่มันอยู่ในแมนชั่นวะ มันชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ คือมันคล้ายๆกัน ก็คือฆ่า Villager เหมือนกัน ใช้ crossbow ด้วย อ่ะเดี๋ยว crossbow ไว้ที่หลัง เดี๋ยวเราต่อดีกว่า เสียงลงหน่อยเผื่อไม่ได้ยินนะฮะ นี่ ตัวเนี้ยดูดีมาก ตัวเนี้ยดูดีมาก บอกเลยว่าทั้งงาน Minecon เว้ย ผมรอดูอัปเดต และที่อัปเดตไฮไลท์สุด คือโมเดล Villager มาใหม่อ่ะ หรือทำให้ตัวบ้านมัน ตัว structure มันดูใหม่ มันก็โอเคเว้ย ผมว่ามันโอเค มันก็ได้ แต่มันอัปเดตได้แค่นั้นไง คือมันยังมีอีก 2-3 อย่างอ่ะ แต่มันก็ ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับภายใน1ปี ก็ คงมีคนบอกว่ามึงถ้ามึงต้องการเยอะแล้วมึงก็ทำเองดิ ไม่ก็คือคนในโมจังมันก็เยอะนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะทำได้แค่นี้ ก็โอเคก็ดี แต่มันยังไม่เยอะพอที่จะทำให้มันเหมือนพลิกเกมได้อะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าสาเหตุเพราะอะไร เดี๋ยวเราดูต่อดีกว่า นี่เห็นไหมเท่ปะ เนี่ยมันจะไปตี Villager เนี่ยนะ มันตี Villager ใช่ไหมช่างมันที่เหลือ มันจะไปตี villager แล้วมันก็จะพยายามเหมือนแบบ มีตัวไอตัวคล้ายๆเหมือนเป็น ไออะไรอะที่มันมีเขาอะเท่ดีนะอันนั้นอะโอเคฮะเราไปดูอันต่อไปดีกว่าอันต่อไปก็คือ crossbow นี่น่าจะเห็นไปแล้วนะไอหน้าไม้อะไอหน้าไม้นี่มันทำอะไรได้มั่ง ก็แน่นอนว่ามันก็ยิงธนูมันก็น่าจะแรงกว่ามั้งน่าจะแรงกว่าแต่มันจะมีพวกenchant เสริมอย่าง ยิง โหลดเร็วขึ้นยิงได้3ช็อต3ช็อตเห็นแล้วยังวะ มันไม่น่าโชว์ใน Minecon นะเอ้ยมันไม่น่าโชว์ในตัวเว็บนะคือมันจะยิงเป็น3เป็นมันจะยิง3ไปพิ้วเป็น3เป็นแฉก3ส่วนอันสุดท้ายนี่ ที่เห็นในตะกี้นี้ก็คือยิงสามารถใช้ยิงเป็นพลุได้ ก็ดีนะแต่มันก็บอกว่ามีอะไรนะ Top Secret Enchantment ที่กูไม่บอกอะไรนี้โอเคเราไม่บอกก็เรื่องของมึงรอได้แต่เขาบอกว่าจะบอก อัปเดตอีกทีก็ปีหน้าก็แสดงว่าอัปเดตก็มาอีกปีหน้า ตอนนี้เหลือเวลาอีกเดือน2เดือนอะกว่าจะถึงปีหน้าน่าจะประมาณคล้ายๆพวก summer มั้งพวก summer แต่สุดท้ายก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะช่วงนี้ช่างมันเถอะเราต่อไปดีกว่า ต่อไปฮะแพนด้าแล้วก็ cat cat อันนี้ cat เหมือนคล้ายๆเหมือนแบบว่าแมวเหมือนแบบเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มแถบอะเพิ่มสีของมันอะแบบเพิ่มสีของแมวอันนี้ก็ช่างมันไปอันนี้แพนด้า ก็น่ารักดีก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมกับ เอาตัวแพนด้า อ่ะ สุดท้ายฮะสุดท้าย Minecraft Dungeon Minecraft Dungeon คือเกมเป็นเกมใหม่ไปเลยเดี๋ยวให้ดูเป็นไงเราลองมาดูดีกว่าบอกเลยว่าอันนี้เฟี้ยวสุดเดี๋ยวจะบอกอธิบายว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยชอบอัปเดตของปีนี้เท่าไหร่เดี๋ยวดู Minecraft Dungeon ปีหน้า นะฮะ ปี 2019 แต่ถามว่า เฮ้ย โอ้โห มันสุดยอดอะมีอนิเมะมีแบบมีแอนิเมชันดูดิ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูนะ มี นี่ ดูแอนิเมชันมันใช่ไหม ดู นี่ มีอาวุธใหม่ใช่ไหม นี่ มี นี่ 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 นี่ดูม็อบอย่างเท่ พวกมอนอย่างเท่ ยังมีอีก นี่ นี่ อย่างเท่ แล้วสุดท้ายเนี่ยที่เหลือช่างมัน อันนี้สุดท้าย คือบอสใหม่ ถามว่าเกมมันคือเข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่อัปเดตของเกมหลัก มันเป็นเกมใหม่ไปเลย ก็คือ co-op 4 คนไปตีกันใน dungeon ไปตีมอนกันใน dungeon มีอาวุธใหม่ครับ ของใหม่ขุดของได้เหมือน Minecraft หลัก แต่เป็นเกมใหม่ งงไหม คือผมจะบอกว่า การที่ไอ้ dungeon ไอ้เกม Minecraft Dungeon เนี่ย ผมอยากให้มันอะไปอยู่ในเกมหลักเว้ย เพราะว่าอย่างน้อยเว้ย เราก็ยัง ลุ้นกับการหาของเพื่อไปทำอาวุธใหม่ใช่ไหมดูดิอาวุธเนี่ยดูดิมีดสั้น2มีดเนี่ยโอ้โหมีกระทาด้วย มีค้อนอีก นี่คือมันโอ้โหมันสุดยอดมากมันดูเฟี้ยวฟ้าวปอป๋องไหนจะบอสใหม่อีกที่ยังไม่ได้โผล่มาให้เราเห็นไหนจะมอนใหม่อีกโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้ามันอยู่ในเกมหลัก คือใช่ผมตื่นเต้น แต่มันอยู่เหมือน เป็นเกมหลักอะแต่เหมือนเป็นแยกออกมาเป็นเกมหนึ่งเลยอะอันนี้กะหลอกกินหรือว่าอะไรคือกะหลอกเอ้ยไม่ใช่หลอกดิกะเหมือนแบบให้เราเสียตังค์เพื่อซื้อ Minecraft Dungeon เหรอ เออเว้ย ก็ว่าไปฮะ พอเวลามันอยู่ในเกมหลักก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะตื่นเต้นมาก เราได้เจอบอสใหม่ เราได้เจอมอนใหม่ เราได้มีอาวุธใหม่ เราได้มีของใหม่ๆ มันคล้ายๆเหมือนการอัปเกรดถ้ำอ่ะเนอะให้สมมติว่านานๆทีจะไปเจอถ้ำที่มันเป็น dungeon อะไรเงี้ย เราก็สามารถลงไปหาของหาเกาะหาชุด เพื่อใส่ลงไปสู้กับมอนสู้กับบอส แล้วก็ได้ของดีๆมาฟาร์มเป็นของเป็นอาวุธใหม่ มันจะกลายเป็น RPG เต็มตัวไปเลยไง เพราะเรามีแท็บ เพราะยังเห็นอย่างที่เห็นใช่ป่ะเรามีแท็บ RPG อยู่ข้างล่างก็คือเป็นแท็บ Experience แบบเขาเรียกว่านะแท็บ XP ที่เอามา enchant ของอะไรพวกนี้ก็คือเอามาทำให้อาวุธดีขึ้นอะไรก็ว่าไปเว้ย แต่มันเสือกเอาไป อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นสร้างเป็นเกมใหม่ โอเคฮะ ยังมีอีก2อย่าง อันนี้คือน่าจะเป็นพวก add-on อันนี้คืออย่างแรกคือ add-on พวก animation พวก คือมันเป็นสคริปต์ของพวก API อ่ะ เป็น เอาง่ายคือเป็นการเขียนโค้ดอะไรพวกนี้เพื่อให้มันเป็นมอนที่เอามาใส่กับ Minecraft เราได้ ก็คือเมื่อก่อนนี่มันจะไม่ได้เป็นอะไรที่แพร่หลายมากแบบ ทาง Minecraft ก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันสำหรับมอน ตอนนี้เขาก็ทำให้แล้วนะ ก็คือเราจะสามารถสร้างมอนได้ง่ายขึ้น modify อะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำเลย ต่อมาก็คือ biome ที่ชนะคือใน Minecon อ่ะเขาจะให้มีการเลือกอยู่3เดี๋ยวให้ดูเป็น3 biome ให้เลือก3 biome เดี๋ยวเรามาดูแต่ละ biome ดีกว่าว่ามันมีอะไรมั่งเดี๋ยวดูให้นะอันนี้ไม่มีแปลให้นะครับผมก็ลองดูเอาเองนะใครอ่านอังกฤษเอ๊ะใครอ่านอังกฤษได้นี่จะขอบคุณมากเลยนะ Biome chooser นะฮะ
Hi, I'm Jens.
And I'm Agnes. We work on Minecraft. Hi!
แต่บอกให้ว่ามันมี
Minecon Earth is returning to your screens on
อะไรที่มันเป็นแบบอัปเดตเดี๋ยวแปลให้ส่วนอะไรพวกนี้จะช่างมาเถอะมันผ่านมาแล้ว
September 29th this year.
And we're
Next.
เดี๋ยวจะให้เลือกระหว่าง Taiga Savanna Desert
During the Minecon Earth livestream on September 29th, we'd like you to choose which biome we up
the mobs.
ลองดู Desert
Our deserts have always felt a little...
ถ้าเราเลือก Desert ก็จะมันแบบ
In need of refreshment?
เพิ่มต้นไม้นี่
No, in need of palm trees.
แล้วเพิ่มเบแคท
And some friendly guys to keep things interesting.
เพื่อ ทำให้มันน่าสนใจเมแคท
Jens, you know that Mirka...
ต่อไปก็เป็น Taiga อันนี้ที่ชนะนะฮะ
There's nothing quite as Swedish as eating fresh berries.
มี แบ fresh berry
Or enjoying a freshly crafted campfire.
มันจะทำสามารถซับ craft แคมป์ไฟได้
Why surrounded by one or two or
แล้วก็มีหมาป่านี่
five foxes? The foxes aren't planned to be a hostile mob, right, Jens?
We haven't decided yet.
เขาบอกว่าไอหมาป่าเนี่ยมันเป็นม็อบประเภทที่เป็นมิตรกับเราไหมก็แบบไม่ตีเราอะไรเงี้ยก็ <laughs> ไอตานี่เขาก็บอกว่าไม่ยังไม่ได้ดีไซน์อะไรมันไว้เลยนะฮะ
Onwards!
เดินหนีเลย ต่อไปก็คือซาวาน่า
Yay!
นี่ต้นไม้ใหญ่
Baobabs! They are the best trees.
มีรังอันนี้รังอะไรรังมดเหรอ
You and your baobabs, crazy trees with a silly name.
รังอะไรวะช่างมันเถอะ
Still cooler than termites.
มีอะไรอีกวะอีกอันหนึ่ง
Ah,
จำไม่ได้
termites, the way they snack on decomposing plants, just adorable.
ปวกอ๋อปวก
Well, neither compares to the long-necked, feathery wonder that is the ostrich.
กัดไม้ นี่ มีนกกระจอกเทศ
Hello? So it's up to you to decide which
ก็
When do we
29!
อย่างที่บอกครับผมว่าวันที่29ก็ลองมาเลือกนะแต่มันผ่านมาแล้วนี่ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ biome ที่ชนะคือ taiga ไอที่มันเป็นหมาป่าแล้วก็มีอะไรนะเบอร์รี่แล้วก็แคมป์ไฟมันก็ดูดีนะก็สุดยอดนะ <coughs> อันนี้อะไรเนี่ย Extension Island เดี๋ยวต้องขออ่านหน่อยนะฮะเอาเป็นว่ามันเป็นของ Marketplace ที่ขายของในตัว Minecraft นะฮะถ้าใครเล่น Minecraft ในโทรศัพท์ก็จะรู้ดีว่ามันคล้ายๆให้ซื้อ texture ให้ซื้อ map ให้ซื้อมอนอะไรพวกนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะที่เหลือทุกอย่างก็เป็นอัปเดตในเจ็ดที่จะมาในปีหน้าที่มาบอกในปีนี้ก็ใครคิดยังไงคิดว่าไอเกม Minecraft Dungeons เนี่ยควรไปอยู่ในเกมหลักบอกผมได้ไหมคิดเหมือนกันไหมก็ขอบคุณครับที่มาชมสวัสดีครับบ๊ายบาย